นิทานเรื่องหมูอวดดี เป็นนิทานที่ให้ข้อคิดสาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆน้องๆ ทั้งหลายเป็นอย่างดี การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสิงโตตัวหนึ่งมันอาศัยอยู่ที่ป่าหิมพานต์ อยู่มาวันหนึ่งราชสีห์มันรู้สึกหิว มันจึงลงจากเขามาล่าสัตว์ที่ด้านล่างในพื้นป่าแห่งหนึ่ง มันหาอาหารกินจนอิ่ม มันก็เดินมากินน้ำในบ่อน้ำแห่งหนึ่ง สายตาของมันเหลือบไปเห็นหมูตัวหนึ่ง ตัวมันช่างอ้วนจังสักวันฉันจะต้องมาจับเจ้ากินเป็นอาหาร วันนี้เราต้องรีบหลบมันก่อนเดี๋ยวมันเห็นเข้า วันหน้ามันอาจจะไม่กล้ามาแถวนี้อีกเลย แล้วก็ค่อยๆเดินหนีไป ขณะนั้นเจ้าหมูอ้วนเหลือบสายตาไปเห็นเจ้าราชสีห์กำลังวิ่งหนีไป มันพูดเสียงดังขึ้นมาว่า เจ้าราชสีห์เรามีสี่เท้า เจ้าก็มีสี่เท้า จะกลัวอะไรกันนักหนา กลับมาสู้กันก่อน ท่านกลัวเราหรือฮ่าฮ่าฮ่า พอเจ้าราชสีห์ได้ยินก็รับคำท้าของเจ้าหมู มันก็ตอบรับคำท้าจากเจ้าหมูทันที แล้วราชสีห์ก็พูดว่าอีก1 อาทิตย์ เจ้าจงมาสู้กับข้าที่นี่ เจ้าสัญญากับข้าแล้วนะเจ้าหมู และแล้วเจ้าหมูก็กลับมาคุยให้พรรคพวกมันฟังเรื่องราวทั้งหมดว่าเป็นอย่างไร มีหมูตัวหนึ่งมันพูดว่าเจ้ายังไม่รู้จักราชสีห์เสียแล้ว มันมีพละกำลังที่แข็งแรงมาก ตัวราชสีห์จะฆ่าเจ้าในพริบตาเลย พอเจ้าหมูได้ยินดังนั้น มันหน้าซีดตกใจกลัวจนทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วมันก็อุทานออกมาว่า ตายแล้ว ตายแล้ว แล้วฉันจะทำอย่างไรดีล่ะ ช่วยฉันด้วยสิ พันกับพวกของมันต่างช่วยกันคิดหาทางช่วย เออ ข้ารู้แล้วทำอย่างไร เอาอย่างนี้ เจ้าจงเอาตัวของเจ้าไปคลุกกับอุจจาระของฤาษี ทิ้งเอาไว้7 วัน พอครบ7 วันแล้วให้เอาตัวเองไปกลิ้ง เกลือกกลั้วกับน้ำค้างให้ชุ่มทั้งตัว พอถึงวันนัดที่จะต่อสู้กัน ก็ให้เจ้าไปยืนอยู่เหนือลม พอราชสีห์ได้กลิ่นของตัวเจ้า มันก็จะหนีไปเอง เจ้าจงไปทำตามที่ข้าบอก พอถึงวันนัดหมายที่จะต่อสู้กัน เจ้าหมูมันตัวเหม็นมาก มันไปยืนอยู่ที่เหนือลมของตัวราชสีห์ เมื่อราชสีห์ได้กลิ่นจากตัวหมูมันช่างเหม็นมาก เจ้าช่างมีเล่ห์กลอุบายมากนัก หากเจ้าไม่เปื้อนอุจจาระที่เหม็นขนาดนี้ ข้าจะจับเจ้ากินตอนนี้เลย ข้าไม่อยากแตะต้องตัวเจ้าเลย เจ้าสกปรกและเน่าเหม็นมาก ถ้าเจ้าอยากสู้กับข้า ข้ายกให้เจ้าเป็นผู้ชนะเลยแล้วกัน และแล้วราชสีห์มันก็จากไป เจ้าหมูอ้วนมันแสนดีใจที่รอดชีวิตมาได้ มันกลับมาคุยโอ้อวดให้พวกพวกฟังว่าข้าเป็นผู้ชนะแล้ว ระวังให้ดีนะสักวันราชสีห์มันจะกลับมาเอาคืนพวกเรา ข้าไปละเห็นทีจะอยู่ไม่ได้อีกแล้วที่นี่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด